สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องมาพูดเรื่องการใส่ปุ๋ยยูเรียรองพื้นนะครับบ่ว่าจะเป็นการรองพื้นในนาข้าวหรือว่าอาจจะเป็นมันสำปะหลังหรือว่าจะเป็นข้าวโพดจังซี่นะพี่น้อง เห็นมีพี่น้องหลายๆคนนิยมทำนะครับ คือ หว่านลงไปแล้วก็ไถกลบแล้วก็ค่อยปลูกนะครับ ซึ่งจะมีผลดีผลเสียจังไงเนี่ยผมก็สิมาเว้าถึงในคลิปนี้นะครับ ติดตามรับชมไปนำกันครับผม การพูดอย่างเดียวพี่น้องอาจจะบ่เห็นภาพนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็สิมาทำการทดลองให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ว่าการใส่ปุ๋ยยูเรียรองพื้นมันจะมีผลดีหรือผลเสียยังไงนะครับ พี่น้อง อย่างแรกผมก็เตรียมบีกเกอร์มาครับ2ใบพี่น้อง แล้วก็เติมอันหรือว่าใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปนะครับบีกเกอร์อย่างละซ้อนนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องต้องการน้ำหนักที่แน่นอนก็สั่งเอานะครับ แต่ผมก็บ่ซีเรียสนะพี่น้อง กะเอานะครับ หลังจากที่ได้ ปุ๋ยยูเรียมา2บีกเกอร์แล้วนะครับ พี่น้องจำนวน2ใบเนาะหลังจากนั้นก็จะทำการเติมดินลงไปนะครับ เติมดินนะครับ ลงไป บีกเกอร์ละซ้อนนะพี่น้อง อันนี้ก็กะเอาเก่าแหละครับ พี่น้อง ถ้าใครต้องการน้ำหนักที่แน่นอนก็สั่งเอานะครับ นี่ผมเป็นการจำลองนะครับว่า เหมือนกับเราใส่ปุ๋ยยูเรียรองพื้นลงไปใต้ดินนะพี่น้อง ครับ ผมก็เลยต้องใส่ดินลงไปนะครับ หลังจากที่ได้นะครับ ปุ๋ยยูเรียจำนวน2บีกเกอร์นะครับที่มีดินกลบอยู่ด้านบนเนาะพี่น้อง หลังจากนี้ผมสิมีบีกเกอร์หนึ่งที่ผมเติมน้ำลงไปนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยยูเรียละลายนะครับ แต่ว่าอีกบีกเกอร์หนึ่งผมจะบ่เติมน้ำเนาะพี่น้อง ครับผม อันนี้ก็ที่เป็นการพิสูจน์ว่าถ้าปุ๋ยยูเรียละลายน้ำแล้ว เขาจะมีการระเหยอย่างรวดเร็วนะครับ ครับ เติมลงไปจนท่วมนะพี่น้อง ครับผมหลังจากนั้นก็เอาถุงพลาสติกครับ พี่น้องขนาดเล็กๆนะครับบ่ต้องใบใหญ่ๆครับ มาครอบแล้วก็ ราดตัวยางนะครับ เพื่อจะบ่ให้ อากาศภายนอกเข้าไปแล้วก็บ่ ให้อากาศภายนอกออกนะครับ แต่ว่า ต้องเฮ็ดเป็นแปลๆนะครับไล่อากาศออกมันพี่น้อง ครับผม ไล่อากาศออกให้เบิดนะครับ เพื่อเราจะเบิ่ง ปฏิกิริยาของเขาเนาะพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยยูเรียนี่นะครับ เขาจะทำยากับน้ำแล้วเขาก็จะกลายเป็นก๊าซแอมโมเนียนะครับ ซึ่งเราจะรู้ยังไงว่าเป็นก๊าซแอมโมเนียนะครับ มีอยู่2อย่างอย่างแรกคือดมนะพี่น้อง อย่างที่2นี่คือเบิ่งที่การพองตัวของถุงพลาสติกของเรานะครับ พี่น้อง เพื่อจะมาอธิบายพี่น้องเห็นว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปในดินแล้ว ปุ๋ยยูเรียสามารถที่จะระเหยได้นะครับ ครับ อันนี้ก็ กำลังหัดอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้บ่ได้ใส่น้ำนะครับ เป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ พี่น้อง ครับ ผมระหว่างใส่น้ำกับบ่ใส่น้ำเดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปตากแดดนะครับ พี่น้อง ครับผมที่ต้องเอามาตากแดดนะครับก็เพื่อเป็นการเร่งปฏิกิริยาของเขานะครับ ให้เขามีการระเหยอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อเราจะย่นระยะเวลาในการทดลองนะครับผม หลังจากที่ทำการตากแดดไว้เป็นระยะเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะพาพี่น้องมา ชมผลการทดลองนะครับ โดยสังเกตตัวที่ใส่น้ำลงไปในปุ๋ยยูเรียนะครับ จะมีลักษณะเหมือนกับมี ฟองอากาศนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะ เขาจะมีลักษณะเป็น ลักษณะนูนๆขึ้นนะครับ เหมือนกับว่ามีอากาศ หรือว่ามีก๊าซนี่พยายามดันเอาถุงพลาสติกออกมานะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวที่บ่ได้ใส่น้ำนะครับ ก็จะมีดันมาเนี่ยแต่ว่าก็บ่เหมือนกับตัวที่ใส่น้ำเนาะพี่น้อง พี่น้องจะเห็นบ่ครับ จะมีไอน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็นพองๆฟูๆนะครับ นี่คือ ก๊าซแอมโมเนียนะครับ ที่ ระเหยออกมาเนื่องจากปุ๋ยยูเรียทำปฏิกิริยากับน้ำเนาะพี่น้อง ครับผม และก็ พี่น้องจะสังเกตบ่ครับว่า น้ำที่อยู่ใน บีเกอร์นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ ปกติมันต้องเป็นสีใสเนาะเพราะว่ามันที่มัน6 ชั่วโมงมันต้องตกตะกอนนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็สาเหตุคือเกิดจากว่า ปุ๋ยยูเรียส่วนหนึ่งนะครับนอกจากระเหยขึ้นมาเป็นก๊าซแอมโมเนียแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งจะทำปฏิกิริยากับพวกโลหะที่อยู่ในดินเนาะพี่น้อง ครับ เมื่อโลหะทำปฏิกิริยาพี่น้องก็จะฮู้จักกันนี้นะครับ มัน จะเป็นสีเหลืองๆที่แหละพี่น้อง ก็คือส่วนหนึ่งปุ๋ยยูเรียจะตกค้างอยู่ในดินเนาะพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นก๊าซนะครับ อันนี้ก็ เหตุให้พี่น้องทราบเลยนะครับว่า การใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปในดินนะครับ ปุ๋ยยูเรียเขาจะระเหยตลอดเวลานะครับ พี่น้อง ยิ่ง ทำยาความชื้นก็จะยิ่งให้ ปุ๋ยยูเรียนี่ระเหยเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็บ่อยากเว้านะครับว่ามันดีหรือบ่ดีเนาะพี่น้อง แต่พี่น้องหลายคนใส่ก็ว่าดีนะครับบางคนก็ว่าบ่ดีนะครับ แต่ให้ ความคิดผมก็บอกว่า ถ้าว่ามันบ่โดนความชื้นมันก็อาจจะดีอยู่นะพี่น้อง แต่ว่ามันอาจจะเปลืองนะพี่น้องมันระเหยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผม ครับ อันนี้พี่น้องก็ต้องพิจารณาเอานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผม สวัสดีครับ